อ่ะในเมื่อมาฟังกันแล้วดนตรีพร้อมหรือยัง
ยัง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ท่านตั้งนะโมไหว้ครูเป็นภาษาบ้านท่านให้เราฟังบ้าง
ครับ
เพราะเราไหว้ครูกันหมดแล้วว่า
ก็ไหว้แล้วอ่ะ
เขาก็ต้องไหว้กันบ้างสิโยมแม่ชีทำไมจ้องเขานักหนาอะไรกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กับแม่ชีแป๊บนึง
แต่ก่อนจะไหว้ ทำไม
เขาบอกมาจากลาวแม่ชีจ้องจ้องเอ๊ะฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ ลาวจริงโยมแม่ ตัวจริงเสียงจริงน้องมันโยมใกล้ๆที่ยังมีกลิ่นปลาร้าติดเลยอ่ะ เนี่ยนั่งไกลนะต้องจัดห่างอ่ะนิมนต์ท่านพระอาจารย์คำมณีหน่อยเร็ว ให้พระอาจารย์ได้ฟังเสียงเพราะๆจากฝั่งโขงหน่อย ไม่ติดป่ะ ติดไหม
ติดครับ
โอเค
ขอขอบพระคุณพระอาจารย์
อ่ะ
สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมี
เห็นไหมล่ะลาว
สุขีมันเสมอมันคือเก่าความทุกข์ความโศกเศร้าอย่ามายื้อยองยาม
ของแท้
กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เจริญพรญาติโยม สุขุสุคนที่ได้รับฟังในตอนนี้ นะ โม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พอแต่ตั้งนะโมจบสามทวนฟังขบวนที่สองขอเรียนเชิญทุกท่านเอาใจตั้งเข้าต่อฟัง โย สุนันตุโยมจงตั้งกันขอเฮียงสารับเสียงโยนิโสตึกตองเหตุผลให้เห็นพ้นมานุโสตายแล้วกันบังพ้น มาโหโพยห่วงน้ำใหญ่ ขึ้นสู่ทางสังขารสู่สวรรค์สันฟ้าอย่าคา เว้าตั้งแต่กัน โอกาสดีบัดนี้นั้นสี่สี่แจ้งแถลงไขสวัสดีสถาไทย ควรที่มาวันนี้นะบุญฉันมีจึงได้มาเห็นหน้าฉันมหาธรรมนี ได้มาพอพวงทาน บุญของเฮา คอยได้ทานได้เคยร่วมว่าร่วมกัน โอกาสดีบัดนี้นั้นมีหยังกะสิว่าขอแต่ฝูงสัตว์ พระอาจารย์ยุทธนาหลวงพี่มหาสุเทพจงคอยตั้ง ว่าสวงฟัง โอ้ยน้อง จบแล้ว
โอ้สาธุ
เกือบหลับ
เป็นไงโยม อ้าวยังไม่ทันจะถามอะไรเลย นี่แกพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย มาด้วยกัน เพราะเพราะไหม โยมแม่ชีเพราะไหมคะเพราะโกหก ไม่จริงหรอกเพราะไหมโยม
เป็นยังไง
เพราะไหมแม่แม่นอเพราะไหมโกหก
อ้าว โกหกไงเขาก็บอกว่าเพราะ
พวกโยมที่นี่นับถือไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โกหกกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
โกหกยังไง
เพราะยังไงล่ะถ้าเพราะจริงนะอีตอนที่โยมนะฟังดูตั้งแต่ที่แรกเนี่ยตอนที่เขาตั้งนะโม ตัสสะภะถ้าเพราะจริงต้องได้ยินเสียง ที่ไม่มีสักแอะ
โอ้
มันจะมาเพราะยังไงฮะ
ไม่ใช่หมอลำไม่ใช่หมอลำ
เอาไม่ใช่เหรอ
กราบพระเทศ
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
ไม่คล้ายเลย
โอ้เทศเพราะอ่ะแหล่เพราะแหล่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พร
กราบ